Mindfulness Energy Boost Hair and Scalp Treatment ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของเส้นผมและหนังศีรษะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลายความเครียด และการมีสติสัมปชัญญะ โดยผสมผสานส่วนผสมที่บำรุง และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับทั้งเส้นผมและหนังศีรษะ มีส่วนผสมหลักคือ Grey Clay ดินเหนียวสีเทา ช่วยขจัดสารพิษออกจากหนังศีรษะ ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน Brahmi Oil ที่ขึ้นชื่อคุณสมบัติในการปลอบประโลม พร้อมกลิ่นช่วยให้สงบผ่อนคลาย ที่มาพร้อมกับศาสตร์แห่งการนวดหนังศีรษะ เพื่อชาร์จพลัง เพิ่มความผ่อนคลาย หรืออโรมาเทอราพีโดยใช้น้ำมันหอมระเหยที่ให้ความสดชื่น ไม่เพียงช่วยลดความเครียด แต่ยังส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตอีกด้วย Mindfulness Energy Boost Hair and Scalp Treatment ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาท เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เริ่ม สามถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่ Cut and Curl ทุกสาขา